ครับ แต่ว่าหนูจะมาเด็ดที่ตลาดครับ แต่ว่าปิด
ตลาดอะไรอะลูก
ตลาดเนี่ย
ตลาดกระทุ่มแบนค่ะ
ตลาดกระทุ่มแบนปิดอยู่
โอ้ปิดแล้วน้องหมูจะพามาทัวร์ตลาดกระทุ่มแบนแต่ว่าตลาดปิดแล้ว เราก็เลยต้องไปเข้าเซเว่นที่ ตลาดกระทุ่มแบนใช่ไหมคะ
ใช
โอ่เค ตามน้องหมูไปเลยค่ะ
นี่ไงร้านหมอหมี
โอ้ร้านหมอหมีค่ะ ที่น้องหมูมาหาเมื่อกี้ น้องหมูเป็นแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าแพ้ตัวอะไรนะ อยู่ที่มือบวมตุยเลยนี่ มือข้างไหนคะ
มือข้างนี้ครับ
มือข้างนี้อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าหนอนหายไปไหนก็ไม่รู้เพราะว่าฝนฝนมันไม่ได้อยู่มือหนู
อ๋อ เพราะอะไรรู้ไหมถึงแพ้ เพราะว่าน้องหมู แอบไปจับหนอนเข้าไปเลี้ยงในบ้าน แม่กับป๊าป๊าไม่รู้ใช่ไหมคะลูก อ่าพอแม่กับป๊าป๊าไม่รู้ มันน่าจะโดนพิษหนอนหรือไม่ก็ อ่าขนของหนอนใช่ไหมคะ ทำให้มือบวมตุยเลย แล้วก็คอบวมตุยใช่ไหมคะ
มันจะโดนอะไรบ้างหนูก็ จำไม่ได้
อ่า แม่กับป๊าป๊าก็เลยพาน้องหมูมาหาหมอหม
หมอหีมี
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
เพราะว่ามันแบบ
เด็กๆจ๋า
จำไม่ได้อีกที่ก่อน
อ่าเด็กๆ เด็กๆฟังนะ
โห โขนไง
อ่า
โขนไง
เด็กๆฟังอ้าว เด็กๆฟังนะคะ เพราะอะไรน้องหมูถึงโดน เป็นแพ้ใช่ไหม เพราะน้องหมูไปจับหนอนมาเลี้ยง
ใช่
หนอนมีพิษนะ
ใช่เพราะว่ามันมีคนหนอนเข้าไปอ่ะในไขมัน
ใช่ไหมคะ อ๋อเพราะว่าหนอนมีพิษจ้า
มันมีหนอนมันอยู่ในไขมันอ่ะ
อ่า แล้วน้องหมูก็แอบไปจับมาเลี้ยงในบ้าน น้องหมูก็เลยมือบวมตุยเลย
ขนหนอน
โอเคจ้า เราถึงเซเว่นแล้ว อ่า แล้วก็ต้องมาชั่งน้ำหนักสักหน่อย เมื่อกี้หนูชั่งแล้วลูก น้องหมูน้ำหนัก สิบแปดจุดห้า กิโลกรัมค่ะ
โอเค ออกใหม่ด้วยนะ
นี่อะไรอ่ะ อะไรเอ่ย
ที่ไป
ซอฟเฟล อ๋อ
เรา
อันนี้เป็นแบบพกพานะ
เป็นแบบพะ
ใช่ค่ะ ใช้ฉีดกันยุงได้ด้วยนะเด็กๆแต่ทางที่ดีนะ
อันนี้มันเป็น
มืดแล้วต้องเข้าไปอยู่ในบ้านค่ะ
อันอันนี้ต้องรถใหม่นะ
อ๋ออ
นี่คือรถแหละ
มันเป็นกลิ่นค่ะลูกไม่ใช่รส เพราะเราไม่ได้ทานค่ะลูก
รถ กลิ่นใบไม้
อ่ากินใบไม้ <laughs> โอเคค่ะ กลิ่นใบไม้จ้า
เฮ้ อันนี้ไง
อันนี้แบบทาค่ะลูกแบบสเปรย์ โอเค
อันแบบนี้
จ้า อืม ไหนคะ
ไม่ค่ะ จริงจัง
อ่า มาเจอชิงจังอีกแล้ว
นี่ไง
นี่ไง ชิงจัง
จริงจังส่งของ
ส่งของใช่ไหมอ่าชิงจังส่งของ
ใช่จริงจัง
โอเคค่ะ
นี่นี่ไงช่อง
ช่องอะไร ช่องแอบเหรอ
ช่องแอบ ช่องแอบ
อ๋อ ช่องแอบ โอ้ย มีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไร
อ๋อ
นาย
นี่ไง
อะไรอ่ะ
นี่
โอ้โห เฮ้ย กล้ากินไหมอ่ะ
อยากกิน
อ๋อ ที่เป็นเป็น ที่เป็นแบบออกทีวีเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม โอ้โห
ใช่
น่าจะเผ็ดนะน้องหมู
มันจะเผ็ดเหรอ
เผ็ดแน่ๆเลยอ่ะ
เผ็ดแน่ๆมัน
อืม ลองไหม
แม่หนูเจอแล้วสำหรับพี่
ไม่นี่สรุปไม่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่
เด็กๆกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คุณหมอเพิ่งจะห้ามน้องหมูเอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูกันเลยอ่ะนี่ยี่สิบสี่บาท
ง อ๋อ อ๋อ
ยี่สิบสามบาท
อ๋อ
ยี่สิบเก้าบาท
โอ้โห น้องหมูบอกเก่งมากๆเลย อันนี้เท่าไหร่นะคะ มีแก้วเท่าไหร่บ้าง
สี่บาท
สิบสี่
สิบสี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
สิบเก้า
ยี่สิบเก้า อันนั้นอะไรลูก
ลูกอมจุกกระจุบ
จุกกระจุบเหรอคะ ไม่เอาค่ะ จุกกระจุบกินแล้วเป็นยังไงคะ
อันนี้แบบอมๆนะ
อ่า ฟันผุนะคะ
แบบหมักไม่แบบหมักไม่มีแบบสาย
โอเคค่ะ ไม่เอาค่ะ กินแล้วฟันผุ
เอา
ปวดฟันต้องพบคุณหมอฟันเลยนะ
โอ้ย
โอ๊ย เสียบถูกไหม
จะมีรูเหมือนเดิม
อ่าดูเฉยๆนะโอเคค่ะ
ไปดูอันใหม่เลย แม่นี่ไง เครื่องอุปกรณ์เรียน
อะไรคะ อุปกรณ์การเรียนค่ะ
แล้วก็จะมีด้วยนี่
ดินสอ
รองเท้า
รองเท้าปลาหมึก
รองเท้าปลาหมึก
ใช่ค่ะ อันนี้สำหรับผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ของเด็กๆนะ
นี่รองเท้าปลาหมึก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราเลี้ยงปลาหมึกเนี่ย เราเอาไปกินได้
โอ้ค่ะ วางไว้ค่ะลูกวางไว้แล้วก็ไปเอาของกินดีกว่าค่ะลูกป้า
แขวนไว้เลยไม่ใช่วางนะ
จ้า ไปเอาของ
นี่ไง
อะไรคะ
เลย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 
โอ้มีแต่กาแฟค่ะอันนี้
กับ กาแฟอันนี้คือรสหวาน
ใช่เหรอ
ใช่
อืม อันนี้น้ำตาลน้อยค่ะลูก
น้ำตาลเนาะ
ออกใหม่น้ำตาลน้อย อร่อยชัวร์เลยอันนี้
แต่ว่าหนูเห็นในคลิปออกใหม่ด้วย
โอ้เลยเหรอคะ
ใช่
โอเคค่ะ
แบบมันน่ากินมาก
น่ากินมาก เด็กกินไม่ได้นะคะ มีกาเฟอีนค่ะ
เฮ้ยแม่
อันนี้อะไรคะ
อ่ะอ่ะก็ต้องเติมวิปครีมไปด้วยเพื่อจะได้เอสเปรสโซ่
อันนี้ อ๋อ นี่เหรอคะ อ๋อ <laughs>
ปั๊มน้ำมัน
เครื่องปั๊มน้ำมันเหรอคะอ๋อ
ใช่
อันนี้ที่ปั๊มน้ำมันเหรอ
ใช่
อ๋อ โหเก็บไว้ค่ะ อันนี้สำหรับของเด็กๆค่ะ หนูโตเป็นหนุ่มแล้วไม่ใช้แล้วค่ะ
นี่เลยเอ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
เจอ
อันนี้อะไร
แล้วแท้แท
ทุเรียน ทุเรียน้กวนค่ะ
กินหอมมาก
กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมทุเรียน
กินหอมทุเรียน
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อันเนี้ย อันเนี้ยรู้ไหมว่าใครชอบกิน เพราะยาชอบกินมากเลย อันเนี้ย เนี่ย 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 เข้าเซเว่นทีไรนะ จัดทุกทีเลย
นี่ชา
ใช่
จะชอบกินรสทุเรียน
เออ ชอบกินรสทุเรียน
อือ
อันนี้อะไร
อันคือรสสตรอเบอรี่
ดอยคำ สตรอเบอรี่
เหมือนมดเลย
เหมือนมดเลย ไม่เหมือนแล้วค่ะ นี่มันมด
มดขึ้น
นี่มดชัดๆ อ๋อ มดขึ้น ไม่ใช่ มันมดอยู่ในรูปเขา มดไม่ได้ขึ้นสตรอเบอรี่ อ่ะ เอาไหม เอาไหมคะ
ไม่เอา
ว้าย เผ็ดนะ เผ็ดนะป๊าป๊า
น้องเวท
เผ็ดอ่ะ น้องไม่เอาค่ะ น้องไม่เอาเผ็ด
ไม่เอาใส่เอานี่เอานี่ดีกว่า
อุ๊ย